สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาพบกับผมอาอีกแล้วนะครับที่ฟาร์มฮีโร่ปอมของเราแต่ว่าวันนี้แวะมาทักทายหนุ่มๆสุดหล่อนะครับที่ฟาร์มที่นครปฐมของเรานะครับผมอ่ะวันนี้มีใครกันบ้างไหนใครจำหนุ่มๆพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มได้ไหมครับอ่ะเดี๋ยวคนแรกสีส้มคนนี้พ่อพันธุ์อเมริกันแชมป์ของเรานี่ครับผมคุณพ่อสกอตนะครับโอ้โหมาอยู่นี่ขนฟูเลยเหรอครับสกอตครับสกอตมาอยู่นี่ได้ได้อากาศที่แบบสดชื่นมากเลยนะครับมาอยู่แบบมาสไตล์รีสอร์ทเหรอครับลูกมาเจอต้นไม้เยอะๆใช่ไหมโอ้มาพักผ่อนมาเจอสาวๆด้วยเนาะอ่ะคนนี้พี่สกอตเอาไปวิ่งเล่นก่อนนะครับอ่ะคนต่อไปสุดหล่อสุดรักสุดหล่อสุดรักใครมัดจุกให้เนี่ยตรงปาก <laughs> สุดหล่อสุดรักอ่ะคนนี้นะครับพี่หนูดีนะครับหนูดีจะบอกว่าวันนี้หนูดีมากับลูกของเขาด้วยนี่นะนี่ลูกเนาะหนูดี เอ พี เหรอ เอ พี โอ้โหพี่เอตั้งชื่อให้ เอ พี ครับผมเป็นเอ่อนาฬิกาสุดหรูนี่หล่อแบบหรูๆนะครับผม เอ พี ลูกชายของคุณพ่อหนูดีครับผมคนนี้โอ้โห ขนแน่นมากนี่ถ้าขนมาเต็มนี่ยาวเหมือนคุณพ่อได้เลยนะครับอ่ะคนต่อไปไหนแนะนำตัวหน่อยลูกใครปลาดาว คนนี้ชื่อปลาดาวอ่ะแก๊งปลาแก๊งปลามานี่หน่อย มาเร็วมาเร็วปลาทู ปลาทู ทูไอ้ทูน่ะทูทูทูปลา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 ทู โอ้โหแก๊งปลามาก่อนแก๊งปลาอ่ะคนนี้นะครับพี่ปลาดาวนี่ปลาดาวปลาดาวก็เคยไปฟอร์มตัวเพื่อประกวดเหมือนกันนะครับคนนี้เป็นหนึ่งหนุ่มในพ่อพันธุ์ของเราเหมือนกันนะรุ่นใหม่ๆนี่คุณพ่อปลาดาวครับคนนี้ปลาทูมาแล้วปลาทูปลาทูปลาทูอะไรปลาทูง่างงอคอหักปลาทูแม่กองไหมลูกคนนี้ชื่อปลาทูครับผมชื่อปลาทูครับสีส้มๆนะครับอ่ะมีใครอีกลูกมาไหนแนะนำตัวหน่อยสิครับพี่สกอตแดนนี่แดนนี่ แดนนี่แดนนี่แดนนี่ แดนนี่มา แดนนี่แดนนี่โอ้แดนนี่อยู่นี่โอ้โหฉี่เลอะเทอะเทอะเลยต้องไปเป่าขนก่อนเข้าบ้านเลยนะครับคนนี้ชื่อน้องแดนนี่นะครับแดนนี่ก็เคยไปประกวดมาเหมือนกันนะแดนนี่ก็เคยไปประกวดเหมือนกันเนาะแล้วก็ อ่ะมีลูกหลายตัวแล้วเหรอโอ้โหรอคลอดนี่เริ่มผสมพันธุ์แล้วเหรอเดี๋ยวใครติดตามลูกคุณเอ่อคุณพ่อแดนนี่นะครับผมนี่ก็ติดตามได้นะอ่ะเอเดนเอเดนเอเดนไม่ทักทายหน่อยเหรอครับเอเดนเห็นไหมเขาจะรู้จักชื่อเขานะครับอย่างเงี้ยเรียกเอเดนเขาก็เดินมาเอเดน รู้แล้วลูกเดนนี่เดนนี่คือแบบว่า oh my god สุดยอดมากเลยความดื้ออ่ะคนนี้ชื่อคุณพ่อเอเดนครับคุณพ่อเอเดนนะครับผมคาร์บอนคาร์บอนมาลูกมา คาร์บอนครับ คาร์บอนมาบอนบอนมาแล้วเร็วเร็วเร็วบอนเบื่ออะไรตรงนั้นลูก คาร์บอนไม่เบื่ออะไรลูกมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว คนนี้มานี่
เอาคาร์บอนให้
เอาคาร์บอนให้หน่อยอ่ะคนต่อไปอะไรอะไรนะ ไอ้เจ้าอะไรนะลืม หัวใจ โอ้โห น้องมินิฮาร์ท พี่เยตั้งชื่อให้น้องหัวใจได้มินิฮาร์ทเหรอ อันนี้เป็นลูกของคุณพ่อคาบินนะครับ นี่ลูกคุณพ่อของคุณพ่อคาบิน เป็นน้องชายพี่หนูดีครับ ผมแต่คนละแม่นะครับ นี่พี่เยตั้งชื่อให้น้องมินิฮาร์ทน้องหัวใจ น้องหัวใจน้อยนะครับผมกับพี่คาร์บอนโอ้โหคาร์บอนมาอยู่นี่อ้วนจังเลยลูก คาร์บอนอ้วนมากเลยครับเนี่ยลดน้ำหนักให้คาร์บอนหน่อยเยเอ้ยอ้วนไปอ้วนไป <laughs> อ้วนไปนะครับ มาอยู่นี่
กำลังมันเชียร์กำลังดี
อ๋อน้ำเลี้ยวกำลังดีใช่ไหมโอ้โห เทคนิคการบำรุงของพี่เอครับ ใครที่มาอยู่นี่กลับไปตัวแน่นทุกคนเลยจะขอบกลับไปก็ตัวแน่นเหมือนกัน สี่ไซลิงได้เลย โอ้โห <laughs> ได้สี่ใช้ลิงเลยเหรอครับบำรุงดีให้กินไข่ทุกวันนะเนี่ย อ้วนตุ๊บเลยลูกอ้วนตุ๊บเลยช่วงนี้แน่นนะครับพ่อพันธุ์ของเรานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นี่สำหรับที่นี่นะครับในบางส่วนเท่านั้นแต่ส่วนจริงๆแล้วอ่ะพ่อพันธุ์ของเราจะอยู่ที่กรุงเทพนะครับที่ฟาร์มที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกเนาะก็โอเคสำหรับใครที่อยากจะมาชมเด็กๆนะครับนัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับหรือทักไปที่ ไลน์ แอท ไซน์ Heropom ก็ได้ เพื่อที่จะขอแคตตาล็อกของลูกๆของเขานะครับที่พร้อมย้ายบ้านก็ทักทายกันได้นะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนกับแก๊งคุณพ่อหน้าละอ่อน มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เลยโอ้โหอยากจะกอดทุกคนเลยครับลูกอยากจะกอดทุกคนเลยครับ วันนี้ลากันไปแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบายหน่อย